ไม่ออกมาอยู่ข้างนอกเหรอ
คำกล่าวบูชาพระราหู ข้าแต่พระราหูเทพ
ข้าแต่ ข้าแต่พระราหู
เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ข้าพเจ้า Pongbaworn Suwannattachote
ข้าพเจ้าปัญญารสเจริญชีพ
ขอนำอาหารมาบูชา
ขอนำอาหารมาบูชา
ขอจงดื่มและกินตามอัธยาศัย
ขอจงดื่มและกินตามอัธยาศัย
ขอจง คุ้มครองข้าพเจ้า
ขอจงคุ้มครองข้าพเจ้า
และขอให้พ้นจากอันตราย
และขอให้พ้นจากอันตราย
ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
และขอให้มีความสุขความเจริญ
และขอให้มีความสุขความเจริญ
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
มีโชคลาภตลอดไป
มีโชคลาภตลอดไป เอาแล้วทำไมไม่เอานั่นมาปักอะ ทราย